ที่จังหวัดแพร่เนี่ยตำรวจก็ไปจับ คนร้ายค้ายาเสพติด จับได้เสร็จปั๊บเขาก็ไปยึดมือถือมาตกใจฮะคุณผู้ชมไปดูภาพฮะ ภาพในโทรศัพท์มือถือของคนร้ายที่อยู่ในกระบวนการค้ายาเสพติดมีภาพที่ถ่ายในมือถือเป็นภาพของ ผู้ต้องขัง ยืน action มีโซ่ตรวนอยู่ด้วย นี่ แล้วหลายท่าด้วยนะฮะ action มีท่านั่งไขว่ห้างก็มี ท่ายืน action แบบยืนเท้าสะเอวเลยก็มีนะฮะมีหลายภาพ เนี่ยอ่าอย่างเงี้ยฮะแม่อยู่ในโซ่ตรวนในเรือนจำนะครับ ตำรวจก็สงสัยมันเอามือถือเข้าไปได้ยังไง และกระบวนการค้ายาเนี่ยสั่งยาจากในคุกนะฮะ กรมราชทัณฑ์ก็พยายามแก้ปัญหาอยู่เนี่ยฮะนั่ง action มีโซ่ตรวนนะฮะ คดีรุนแรงครับ คนค้ายาส่วนใหญ่เนี่ยโทษหนักทั้งนั้นฮะมีโทษประหารก็เยอะนะครับเนี่ยครับเขาเลยสงสัยบอกโอ้โหนี่คือแสดงว่า มือถือเนี่ยมันต้องเข้าไปเดินทางในคุกมาก่อน เสร็จแล้วมันก็ออกมาหาลูกน้องข้างนอกเพื่อส่งสายกระจายยา ก็งานเข้ากรมราชทัณฑ์นะต้องไปสืบเพราะว่าใครเนี่ยภาพมันก็โชว์หลาอย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเขาบอกเขาบอกว่าที่แพร่เนี่ยเจอนี่ไม่รู้เรือนจำอื่นเนี่ยมีอย่างนี้หรือเปล่าเอามือถือมาถ่ายแล้วสมัยนี้กล้องมันก็ชัดซะด้วยในโทรศัพท์นะฮะนี่คดีหนึ่งนะฮะ